โอเค เดี๋ยวเรามาดูมะเฟืองกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นตั้งแต่โคนต้นไป นี่ค่ะ นี่นะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ นี่ ตั้งแต่โคนต้นเลยค่ะ ทุกระเบียบนิ้วเลยค่ะ นี่ นี่นะคะ อ้าว เดี๋ยวนะ แบตจะหมดแล้วอุดจุ นี่ เดี๋ยวเรามาดูบนต้นนะคะ นี่ค่ะ มันเยอะมากมาก ฝั่งนี้ก็มีค่ะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็มี นี่นะคะ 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 ฝั่งนี้ก็มี เนี่ยค่ะ ถึงโคนต้นเลย ถึงโคนต้นเลยค่ะ นี่ อืม ดูฝั่งนี้นะคะ นี่ค่ะ โห อะไรมันจะเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวเราปีน นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีบันไดให้ ให้ยืนค่ะ นี่นะคะ โห ช่อนั้นลูกขาว เนี่ยค่ะ พองแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันนะคะ อืม มันจะอะไรขนาดนั้น นี่นี่นี่ เห็นไหมคะ นะคะ ดูต้นเลยค่ะ <gasps> เต็มไปหมดเลยค่ะ โอ้โห ถึงข้างบนเลยค่ะ นี่ค่ะ ถึงข้างบนเลย ลูกดกมาก ทางนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยว นี่ค่ะ โอ้โห มีอีกเยอะเลย อืม ดูค่ะ เยอะมากๆ ดกไปถึงโคนต้นเลยค่ะ นี่ นี่ค่ะ ช่อใหญ่ๆ โอ้ ใหญ่มาก นี่ค่ะ อืม ช่อใหญ่มาก นี่ เหมือนลูกองุ่นเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ ทำเล็กๆก่อนนี่ เนี่ยค่ะ เหมือนลูกองุ่นเลยค่ะ เหมือนช่อองุ่นเลย ถึงไปโคนต้นเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูจากตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ถึงโคนต้นเลยค่ะ โอ้โห นู่น มาเก็บกัน เก็บลูกนี้ก็ได้ นี่ก็ได้ค่ะ ขาวๆเนี่ย ชิมนะคะ โอ้ย หลุดสองลูก อืม อืม เปรี้ยวค่ะ เปรี้ยวมาก อย่างนี้ต้องไปตำน้ำพริกแล้วค่ะ อืม อืม เปรี้ยว